ละครสั้น FC เรื่อง เมืองลับแล ตามไปดูกันเลยจ้า เรื่องราวนี้ เริ่มต้นจากตัวฉันเอง ที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด ชอบไปนู่นไปนี่ แม่ไม่อยากให้หนูไปเลยจริงๆนะ ไม่ไปไม่ได้หรอลูก แม่เป็นห่วงจังเลย ครั้งนี้หนูบอกว่าจะไปตั้ง5 วันแน่ ไม่ได้หรอกค่ะแม่ นัดเพื่อนไว้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะแม่ หนูคิดถึงแม่ที่สุดเลย แต่หนูต้องไปค่ะแม่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกค่ะ หนูอ่านรีวิวมาแล้ว ที่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะแม่ ไม่ต้องเดินมาส่งหรอกค่ะ เฮ้ย แม่ เห็นเราเป็นเด็กอายุ12หรือไง ฉันนักผจญภัยตัวยง ไปมาแล้วทั่วประเทศ ไม่มีที่ไหน ที่จะหลุดลอดสายตา คนอย่างฉันไปได้หรอกน่านอกจากไปเที่ยวแล้ว เรายังได้งานมาด้วยเฮ้ยกระเป๋าโผล่ เฮ้ยไม่น่าเลิกกับแฟนเลย ไม่มีใครขับรถให้เลยดูสิ เนี่ยเพิ่งถอยมาได้อาทิตย์กว่า เฮ้ย นี่ เจ๊แดง ไปให้มันถึงที่หมายนะ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย มาแล้วจ้า ลิลลี่ ฉันมาแล้ว นี่ ฉันพาเธอไปเที่ยวป่าหน้าร้อน แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย โห ขอใส่หน่อยเถอะน่า ซื้อมาตั้งหลายหนาวแล้วไม่หนาวสักที งานเนี้ยฉันต้องได้รูปสวยๆแน่นอน เฮ้ยไปเถอะน่า ว่าแต่มันดีแน่นะที่เธอจะพาฉันไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าธุระกันดารนะ ฉันไม่ยอมนะ ว่ายังไงล่ะเจนนี่ เธอยังไม่ได้บอกฉันเลย เฮ้ย มันดีมากเลยแก มันดีมากๆ ฉันให้5 ดาวเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย ฉันขอนึกก่อนนะว่ามันต้องใช้ เกียร์อะไรเนี่ย โอ้ย นี่ขับรถก็ยังไม่แข็ง ยังจะชวนฉันไปเที่ยวอีกเหรอเฮ้ย เอาจริงๆนะ แกก็ไม่น่าเลิกกับแฟนเลยนี่นา ไม่อย่างนั้นแล้วก็พี่เขาคงขับรถไปให้เราได้ ฉันก็ไม่ต้องมานั่งถ่างตา ดูทางให้แกแบบนี้หรอกน่า โอ้ยขับให้มันตรงๆหน่อยสิ เจเน่ แกขืนเป็นแบบนี้ฉันลงข้างทางนะ จริงๆนะเนี่ย โห เจนี่ ฉันกลัวไปไม่ถึงที่ฉันกลัวจะได้ไปที่อื่นมากกว่านะสิ นี่ นั่งเงียบๆเถอะน่าฉันบอกแล้วไงว่ามันต้องถึงเห็นไหมล่ะนี่ไงที่ทางที่เราจะไปน่ะ โห ธรรมชาติใช่ไหมล่ะ ธรรมชาติมากเลยนะฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันทุรกันดารแบบนี้นี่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 แล้วรถมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันถอยหลังแกก็เหยียบเบรกสิเจนี่เหยียบเบรกแกรู้จักเบรกไหมฮะ แป๊บหนึ่งสิฉันไม่รู้นี่นาเดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อนเบรกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันหาก่อนนะนี่เฮ้ยเจอแล้วเบรกอยู่นี่เอง เฮ้ย รถพังแล้วฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า ลางไม่ดีแล้วฉันกลัวนะกลับบ้านเถอะเจนนี่ขอร้อง ปอดแหกไปได้ กลับทำไมกันโอ้ยเสียงฉันเป็นไรเนี่ย ปอดแหกไปได้กลับทำไมกันเล่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ยดูสิ เฮ้ย มาทั้งทีก็ต้องไปให้สุดชีวิตคนเรามันต้องไปให้มันสุดๆๆๆไปเถอะหน้ารอก่อน เฮ้ย วิ่ง ฉันว่าถ้าเราวิ่งไป มันก็จะถึงเร็วขึ้นนะเพราะว่า จากทางแล้วฉันว่าอีกไม่เกิน ชั่วโมงนึงน่ะ ไปเถอะนะขอร้องล่ะไหนๆก็มาแล้ว ถ้าเธอเห็นเธอจะต้องว้าวแน่ อ้าวว้าวแบบนี้แล้วเหรอ นี่โดนมาจนจะ3 ชั่วโมงแล้วเธอโกหกฉันนี่นาฉันนี่ ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะ มันมืดแล้วด้วยฉันก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะ เฮ้ย กลับบ้านก็ยังทันนะเจนนี่นะเชื่อฉันเถอะเรากลับบ้านกันดีกว่าเจนนี่กลับบ้านเถอะนะ ไม่เชื่อฉันเถอะนะใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยนั่นไง ถึงแล้วเห็นไหม ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ ไม่เห็นเหมือนในรีวิวเท่าไหร่แต่ว่าเราจำเป็นต้องพักที่นี่ก่อน ที่นี่ที่ไหนกัน ทำไมมันดูวังเวงจังเลยอะ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ฉันว่า เรากลับข้างนอกกันดีกว่านะไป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  เจนนี่ แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ แล้วก็หิวมากๆด้วยง่วงนอนอยากอาบน้ำจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ยทางเข้าทางไหนอะเจนนี่ แล้ว เราจะไม่โดนข้อหาบุกรุกหรอฮะเจนนี่ฉันกลัวนะเนี่ย ถ้ามันเหมือนในหนังล่ะ ที่นี่คือเมืองร้าง แล้วเราจะโดนจับ เฮ้ย หรือมันที่นี่มันคืออะไรอ่ะ เหมือนมีคนอยู่เลย สะอาดสะอาด แต่ว่า ไม่มีคน นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นเมืองร้าง ป่านนี้มันก็ต้องมีหยักใยบ้างแล้วล่ะ ขอโทษนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ทำยังไงดีล่ะ ลิลลี่ ไป ฉันว่าเราไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า มันต้องมีที่ไหนสักที่นึงแหละ เข้าไม่ได้ นั่นประตูอะไรน่ะ ทางออกหรือเปล่า ไป ไป อะไรกันเนี่ย ประตูหนักมากเลย เปิดไม่ได้ ขอโทษนะคะ ฉันอยากรู้ว่าที่นี่มันที่ไหน บอกฉันด้วยค่ะ นี่จะบ้าหรือไง เธอไปพูดจาแบบนั้น ถ้ามีเสียงตอบรับมา ฉันกลัวนะ เสียงตอบรับ ผ่านมาจากสายลม มันคงจะเป็นเสียงผีนั่นแหละ เชื่อฉันสิ เจนนี่ ฉันกลัวจังเลย ฉันอยากกลับบ้าน ฉันหิวข้าว ฉันอยากกลับบ้านเจนนี่ นั่นเธอจะไปไหนนะเจนนี่ รอฉันด้วยสิ เจนนี่ ขอต้อนรับท่านทั้งสอง สู่ เมืองลับแล เมืองที่ใครก็รู้ว่าสงบและร่มเย็น เจ้าทั้งสอง จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เจนนี่ ได้ยินเสียงเหมือนที่ฉันได้ยินหรือเปล่า ฮะ เจนนี่ ที่นี่คือเมืองลับแล เมืองลับแลแปลว่ามีแต่ผู้หญิงนะสิ แล้วเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้ เราจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่นอนเจนนี่ คงไม่ใช่หรอกมั้ง ฝูงพวกเราคงฝาดไป คงไม่ใช่หรอก ถ้าใช่ขึ้นมา จะทำยังไงล่ะเจนนี่ ฉันกลัวนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ที่นี่มีแต่ผู้หญิง ฉันไม่อยากอยู่ ฉันอยากกลับบ้าน